สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาบอกวิธีการต่อ ตัววัดแบตนะครับ แบบเลือก S นะครับ สังเกตเห็นว่าตรงด้านข้างนี้นะครับก็จะเป็นจุดไข่ปลานะครับเขียนว่า S1 S2 S3 นะครับ S1 S2 S3 เนี่ยก็จะมีสเปคบอกว่าใช้สำหรับแบตเตอรี่กี่โวลต์นะครับเดี๋ยวเราจะมา ต่อ S3 นะครับตอนนี้วัดแบตเขาบัดกรีตรง S1 มาก่อนต้องเอา S1 ออกก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะบัดกรีตรง S3 นะครับ ครับตอนนี้เราจะบัดกรีเอา S1 ออกก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะบัดกรีตรง S3 นะครับ เพื่อใช้กับ 12 โวลต์นะครับ โอเคเรียบร้อยครับ หลังจากที่เราบัดกรี S3 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการ ต่อไฟเข้าปกตินะครับตรงขั้วบวกลบนะครับ ต่อเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาลองกันดูครับ ครับตอนนี้เราใช้แบตเตอรี่แรงดัน 12.6 โวลต์นะครับเดี๋ยวมาลอง test กันดูว่าจะขึ้นไหมนะครับ นี่ครับเสียบเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้แบตน่าจะไม่ถึง 12 โวลต์นะครับน่าจะมีประมาณ 10 หรือ 11 โวลต์นะครับ ตัววัดแบตมันก็เลยขึ้น 2 ขีดแบบนี้นะครับ โอเคครับ ครับเดี๋ยวเราจะมา test กับแหล่งจ่าย 12 โวลต์ใช้อะแดปเตอร์นะครับ ตอนนี้เราจ่ายไฟมา 12 โวลต์นะครับเดี๋ยวมาลอง ต่อกันดูครับ นี่นะครับ ไฟขึ้นแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราลองปรับ แรงดันดูนะครับ ตอนนี้ 10 โวลต์นะครับ 10 โวลต์ไฟก็ขึ้นเม็ดเดียวนะครับ พอ 11 โวลต์ ก็ลงมาเม็ดหนึ่งนะครับ 11.1 ก็ลงมาอีกเม็ดหนึ่ง10 โวลต์ถ้า 9 โวลต์ไม่มีไฟแล้วนะครับไฟไม่ขึ้นแล้วนะครับ ถ้าไฟ 10 โวลต์ขึ้น 1 เม็ดนะครับ โอเคครับเรียบร้อยครับ